โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับน้องชายนะคะ จะพาเข้าป่าไปหาของกินกันค่ะ เดินไปได้สักพักหนึ่งนะคะ น้องชายก็ได้ของป่ามาจากทุกคน บ้านน้องแพทจะเรียกว่าเซชิสะนะคะระหว่างที่เดินไปก็กินไปด้วยเลยจ้าและแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่หมายกันแล้วจ้า
ระหว่าง และ
นี่ก็คือต้มส้มป่อยนะคะ ทุกคน ต้มส้มป่อยนะคะ
ต้น
จะมีลูกสองแบบจ้าส้มป่อยบ้านน้องแพทจะเรียกว่าผู้ชิสานะคะ ส่วนลูกอีกแบบหนึ่งจะเรียกว่าผู้ชิกือค่ะเมนูที่น้องแพทจะนำเสนอวันนี้นะคะ
เมนู
ก็คือตำผู้ชิกือจ้าทุกคนหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นดูกันได้เลยจ้า แล้วตอนนี้ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ตามกันเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการล้างทำความสะอาดนะคะ น้องแพทเลือกเป็นข้างลำห้วยเลยจ้าทุกคนบรรยากาศชิลสบายๆมากๆเลยจ้าพอมาถึงข้างลำห้วยนะคะ ไม่รอช้ากันแล้วจ้าทุกคนเทใส่กระด้งแล้วก็แยกส้มป่อยกันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มทำเมนูโชว์สักหน่อยจ้า จากนั้นก็ทำกันล้างเลยนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยก็ทำกันเปาะเปลือกเลยจ้า จากนั้นก็มาต่อด้วยกันซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการตำค่ะ เริ่มจากใส่พริกใส่เกลือใส่ผงนัวกันเลยจ้าทุกคนจากนั้นก็ตำให้เข้าๆกันเลยนะคะ พอตำเครื่องเข้ากันแล้วนะคะ น้องชายก็จะใส่ผู้ชีกือลงไปเลยจ้า ทีนี้ก็จะตำแบบไม่หยุดจนกว่ามันจะเละนะคะ ทุกคน เมนูนี้บอกเลยว่าเป็นอีกเมนูที่เห็นแล้วเปรี้ยวปากมากๆเลยจ้ะทุกคนตอนสมัยเด็กน้องแพทชอบกินมากๆเลยนะคะ พอตำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า ส่วนรสชาตินะคะ รสชาติจะมีความเปรี้ยวเผ็ดครบรสเลยจ้ะทุกคนยกเว้นหวานนะคะ เมนูอร่อยแซ่บแบบนี้มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ